ห้าพัน fucking เพชรครับผมนะตัวใหม่นั่นเองครับผมนั่นก็คือกาชากองทัพปฏิวัติไฟตัดโคอาล่านั่นเองครับผมนะมาพากระเบื้อง คาบูบัลลี สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมท่านอยู่กับผม ดูดแหนครับผมนะตอนนี้เราอยู่กับเรื่องของเจ้าเกมราเดิมกับ One Piece Bounty Rush นะครับผมนะมีคนส่งมาห้าร้อยดาวครับผมท่านผู้ชมโอ้โห สุดยอดมากๆครับผมนะไป เจ้ากับเราเดิมผมเล่นผ่านแอปพลิเคชัน แอล ดี Player นะครับผมนะสามารถโหลดได้เลยลิงก์ด้านล่าง description นี้เป็นแอปจำลอง Android บนคอมนะครับผมนะแล้วก็ส่งมาอีก หนึ่งพัน ดาวเฮ้ยเชี่ย พันดาวว่ะของจริงออกมาแล้วฟังไอ้ชิตนะพลัดกับผมนะ ถ้าสนใจไม่อยากจะถูกเกลียนหรือถูกโกงนะครับสามารถที่จะทักหาได้พี่เอกกับปัชชูจิตหรือว่าถ้าหากว่าคุณสนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็สามารถที่จะไปเข้ากลุ่มได้เพราะว่าตอนนี้มีประมาณ หกหมื่น คนที่เรียบร้อยแล้วครับในกลุ่มก็เรามาเริ่มกันดีกว่ากับ ห้าพัน fucking เพชรกับผมนะตัวใหม่นั่นเองครับผมนั่นก็คือกาชากองทัพปฏิวัติไฟตัดโคอาล่านั่นเองครับผมนะมาพากระเบื้อง โอ้โห สุดยอดมากๆครับผู้ชมครับต้องบอกได้เลยครับผมนะกาชาห้า step นี้ก็คือมีทั้งหมดสอง round นั่นเองครับผมทั้งหมดสิบ step ครับผมนะซึ่งการันตีก็คือหนึ่ง สองไม่มีการันตีอะไรส่วนสาม สี่ก็ผมนะการันตีสี่ดาวหนึ่งตัวนะครับผมนะส่วน step ห้าก็คือการันตีตัวละครใหม่โกล่านั่นเองซึ่งมีหลายๆคนได้ทำการลองเปิดไปแล้วเขาบอกว่าไม่เกลือนะครับผมนะแต่ ห้าพัน เพชรผมเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเป็นรหัสของพี่ณภัทรนะครับผมนะที่ส่งมาพันดาวก่อนหน้านี้ต้องขอขอบคุณพี่ณภัทรจากใจจริงครับผมนะที่สนับสนุนรหัสให้มาทำคอนเทนต์นะครับผมนะ ขออภัยที่เลยครับพอดีพูดเร็วไปหน่อยทุกคนนะครับผมนะ step หนึ่งใช้สามสิบเพชร step สองใช้สี่สิบ step สาม ห้าสิบ ห้าสิบเรื่องมาจนถึง step ห้านะครับผมนะมาดูเรื่องของ show drop rate อัตราแสดงออกก่อนดีกว่าขั้นแรกก็คือจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะถ้าจะไม่ผิดก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กองทัพปฏิวัติระดับหัวหน้าโคอาล่าจังมัดพากระเบื้องตาช่างห้าล้านตันบ้า โอ้โหสุดยอดมากครับผู้ชมฮะอ่ะก็คือ skill ของเขานี่ต้องบอกเลยว่าอลังการงานสร้าง skill แรกคือนักคาราเต้มนุษย์เงือกบุ้มครับผมแล้วก็อันสองพวกเราคือกองทัพปฏิวัติ โอ้โหสุดยอดมากครับผู้ชมครับผมนะ สุดจริงสุดจริงทุกคน นะโอเคไปทำการลองเปิดกันดีกว่ากับ step แรกของเรานั่นเองนะครับผมนะ ถ้าพร้อมแล้ว
よっしゃ、行くぞ。
มาแล้วครับก็ชะอีโบมาถึงมึงไม่มีแบบว่า เอ่อ step หนึ่งก็คือบอดสนิทสิทธิ์ถามเล่าครับดูจากทรงแล้วก็น่าจะรู้กันไปนะครับเพราะว่ามัน จี อาร์ สิบเอ็ด ไอเวน นะครับผมมาแรกก็แป๊ดแดกเลยครับผมนะอ่าแป๊ดแดกเขาเรียกแป๊ดแดกครับผมท่านผู้ชมครับ โอ้โห ขออภัยนะขออภัยล่วงหน้าใจจริงครับผมนะขออภัยล่วงหน้าใจจริงในเสียงรบกวนล่วงหน้าขออภัยในคำหยาบล่วงหน้าใจจริงนะครับโอเค step สองรอโอกาสแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นผมขอหน่อยนะครับผมนะเขาบอกว่าเปิดเปิดกันแค่ step แรกนี่ก็คือมีโอกาสได้น้องโกล่าแล้วนะฮะแต่ว่าเราเปิดมาหนึ่ง step เราบอกสนิทสิทธิ์ถามเล่า นะขอธงทอง X Break โอเคธงทอง X Break มาเราดูสามสอง จี อาร์ หรือเปล่าถ้าสามสอง จี อาร์ คุยง่ายโอเคเรามีโคล่าหนึ่งตัวแค่นั้นพอครับแค่นั้นพอครับผมนะโอเคมาครับผมนะแค่นั้นพอครับแค่นี้เราก็ได้โคล่าหนึ่งตัวครับผมนะโคล่าครับผมนะยังไงสายวิ่งกลายเป็นขี้ไก่นาหมาซอสเต้คาราเมลสายหมัดกลายเป็นขี้เกลือนิโกโรบันสายโล่กลายเป็นดอนคีขี้กิฟครับผมนะสายโล่กลายเป็นราโซโลแล้วมาแล้ว วันนี้วันนี้ คาราเต้มนุษย์เงืองมัดพากระเบื้องแปดล้านช่างตันโมกะ บอกกันไปดิเออตัวแรกมาถึงครับผมนะตัวต่อไปสายโล่มอกลางครับผมนะสายโล่ราโซเลื่อนครับผมนะสายวิ่งกลายเป็นบาร์ก็เฮ้ยไอเชียสเน็กแมนมากูตกใจชิกูนึกว่ามาอีกครับผมนะเฮ้ยอย่าว่ารอโอ้ยรอได้โลฟาครับผมนะซามูไรชานะอีกอ่ะโอ้ยมาครับผมนะไปกันต่อครับผมนะตาฟอก้าดีวอเตอร์รอเรสนะครับสามารถที่จะไปทำเหรียญได้เหมือนกันครับผมนะถือว่าโชคดีมากนะโกร่ามาหนึ่งตัวแล้วผมขออีกหนึ่งตัวโอ้โหได้อยู่ครับผมท่านผู้ชม อ่าถือว่า step ที่ step ที่สองเนี่ยเราได้ไปแล้วหนึ่งตัวซึ่ง rate มันหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ไม่น่าเกลียดนะจากผมนะจากจากใจผมที่ผมได้ลองเปิดมานะผมนะเออ rate มันไม่น่าเกลียดถือว่าได้ใจนะถือว่าได้ใจกันไปเลยท่านผู้ชมนะครับ พูดได้เลยว่าถือว่าได้ใจกันไปครับผมนะ step สามการันตีสี่ดาวหนึ่งตัวแต่รู้สึกจะบอดสนิทสิทธิ์หามเล่า สามสองเยียหน่อย โอ้โหยี่สิบเจ็ดครับผมนะควรจะไปต่อหรือเปล่าขอแดงขอแดงเฮ้ยขอทองขอทองขอทองโอเคทองภูทองถือว่าไปได้อยู่ครับ เฮ้ยโคลาซันจุดบุหรี่ติดไหลนั่นไงกูว่าแล้วอีหนู แดกเข้าไปดิน้องเออโคลาซันน้อยครับผมนะโอเค นะครับผมนะกูจะแดกทำไมดีใจทำไมกูได้โคลาซอนเนี่ยนะครับผมนะกูก็งงแต่เอาไปทำเหรียญได้ไงสำหรับแบบพวกสายโล่เงี้ยนะครับผมนะตัวนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับผมนะโอเคต่อไปก็ผมนะ step ที่สี่เดี๋ยวจะบอกว่าสามสอง จี อาร์ กับยี่สิบเจ็ด จี อาร์ คืออะไรนะครับผมนะโอเคเราไปดูตรงนี้ก่อนขั้นแรกเราดูก่อนว่ามีหีบสมบัติหรือเปล่านะครับผมนะอ่ามีหีบสมบัติเปล่าถ้ามีหีบสมบัติอย่างนี้จะมีโอกาสที่คุณจะ ได้ตัวอ่าถ้าเป็นธงแดงแบบนี้มีโอกาสที่จะได้สี่ดาวอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าอาจจะแบบน้อยนิดยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ก็คือมีโอกาสที่จะทำให้ตัว rare ที่ที่เขาการันตีหน้าตู้ออกนะครับซึ่งถ้าหากว่าภูแดงแบบนี้เราบอกได้เลยว่ามันไม่ได้อยู่แล้วนะบอกได้เลยนะว่ามันไม่ได้โคล่าอยู่แล้วล้านเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าหากว่าได้ผมบอกเลยว่าแปลว่าผมคาดการผิดแต่ผมมั่นใจ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีโอกาสไม่ได้กับน้องโคล่าลองดูครับกด skip ไป skip ครับผมนะจบเป็นไง เป็นไง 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 ฟังกันให้เบื่อไอ้สัตว์นะครับผมนะเออเกลือนะครับตอนนี้เริ่มอาการเกลือเริ่มออกแล้วครับผู้ชมนะครับผมนะ step ห้าได้การันตีหนึ่งตัวครับผมไม่ขออะไรครับผมผมขอน้องโคล่าแค่ประมาณห้าตัวพอนะครับผมนะขอห้าตัวอาจจะขอเยอะไปแต่ก็ขอกันหน่อยแล้วกันถ้าใจรักนะครับผมนะเออบอกให้รู้ไว้ หัวใจรังชิน ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจไป โอ้โหพี่กิงกูจบครับผมนะไปบูจี้ขี้ไก่อีหมีขี้เกลือครับผมนะกูโรบีมนุษย์เงือกครับผมนะโจนี่น็อกวิวครับผมนะและสายหมัดกลายเป็นคุณกีนครับผมนะแล้วก็โรลาโซโลเฮ้ยอย่าได้ตัวเดียวดิเพื่อนเอาสองตัวดิเพื่อน เฮ้ยมันมามาแค่ตัวเดียวครับผู้ชมเหมือนเหมือนจะได้กินแค่ตัวเดียวทุกคนครับเฮ้ยได้แค่ตัวเดียวจริงด้วยครับผู้ชมนะผมนะเออได้ตัวเดียวจริงนั่นไงน้องโคล่ากูมาตัวเดียวอย่ามาแค่ตัวเดียวพี่ขอร้องพี่ขอร้องรักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะเชฟป้าป้าน่ารักไหมพี่จะเชฟปะหรือเปล่าครับผมนะไปตัวต่อไปนั่นไงกูว่าแล้ว คือมันได้การันตีตอนนี้รู้สึกว่าน้องโกล่าของเรานี่ยาวเวลเจ็ดสิบหรือเปล่านะครับผมนะเวลแค่เจ็ดสิบนั่นไงโอ้ my god
Oh my god.
ทำไมวะน่ะ นะครับผมนะซึ่งซึ่งถ้าหากว่าเราไม่ได้เลยในหนึ่งถึงสี่ step เนี่ยเราก็จะ ต้องเสียเพชรมากกว่านั้นนะครับผมนะเออกินกินเริ่มตุตุครับผมนะใช่ครับผมนะอ่ะตอนนี้ผมก็บอกอีกว่านะผม LIVE สดอยู่ทาง Fanpage PDN เกมมิ่งนะครับก็สามารถที่จะมาติดตามกันได้นะครับใครที่ว่างๆก็มารับชมกันได้ครับผมนะสามสิบเพชร step หนึ่ง let's go มาครับจิกกระบายโอเคทองโอเคสวยได้ครับได้อันนี้คือได้หนึ่งตัวแน่นอนถ้าทองโอ้โหถ้าแดงคือแบบมีโอกาสไม่ได้เยอะเลยแต่คือยังมีธงสมบัติทองไง สิบสี่ จี อาร์ บอดสนิทสิทธิ์ถามเล่าครับผม กูรู้เรื่องไอ้สัตว์นะครับผมนะอันนี้อันนี้คือเขาเรียกว่าผู้อย่างรู้ครับผมนะอ่าเออกินเกลือสมุทรสาครอ่าชิบหายละเกลือสมุทรสาครแม่งมาเยือนกูแล้วทุกคนครับผมท่านผู้ชมครับ โอ้โหอันนี้คือแม่งเน่าเห็นไหมท่านผู้ชมดูดิ step สามผมว่ายังไงก็ได้นะครับผมอันนี้คือยังไงก็ต้องมีสามตัวขั้นต่ำนะครับอ่าสามตัวขั้นต่ำกัชชะอีโบมา โอ้โหมันไม่ทองเลยวะท่านผู้ชม สามสองขอสามสองหน่อย ซึบโอเคได้ ขอบคุณทุกคนครับผมเนี่ย โอ้ยแดงว่ะภูแดงว่ะข้ามเลยเชี่ย ว่าแล้วไง ทุกคนครับผมว่าอาการไม่ดีเลยว่ะ อ้าวนะ ไม่ดีทุกคนอาการเริ่มไม่ดีอ่ะเฮ้ยแม่งไม่ทองเลยว่ะ ทำไมมันดวงไม่ดีวะวันนี้ ดวงไม่มาเลยทุกคน ถึงยี่สิบเจ็ด ขอทองแล้วกัน โอ้โหดำปีเลยเฮียพ่อมึงดิ โอ้ยนามะซอฟเต็กคาราเมลครับโอนามะ ทุกคน อาการเริ่มไม่ดีแล้วครับ เฮ้ยโอ้โหได้ตัวเดียวเฮียจบเลย เชี่ย ทำไมไม่ไม่ดวงไม่ดีเลยวะขาดทั้งสี่ตัวทุกคน ไม่ดีเลยทุกคนมันมันไม่ดีแล้ว แปดสิบเองเหรอลดเกลือคว่ำครับผมท่านผู้ชม เปอร์เซ็นต์เดียวทุกคน โอกาสแค่เปอร์เซ็นต์เดียว โอ้โหเชี่ยรู้เรื่องเลยนี่เออ เยี่ยม โอ้โหไอสัตว์เออไม่ทองวะไอ้เชี่ย นะโมยังไม่ได้เลยพี่เรานะโมไม่ได้นะไม่เห็นทองนะพี่นะ โอ้ สนากันเกสนากัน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 กบริบริ พูดรูมแล้วแดบสุ่มได้แน่ๆผมรูมได้อย่างเดียวแต่ผมไม่สามารถที่จะแดบให้ดูได้ เพราะแดบก็คือชัยชนะที่ผมได้รับ มันมันไม่ควรที่จะมาแบบแดบแล้วจะแบบอย่างนั้นนะเข้าใจไหมพี่ นะผมพูดตรงๆนะว่าการแดบมันเป็นอะไรที่แบบเราจะแดบก่อนไม่ได้ ต้องได้ก่อนถึงค่อยแดบ จริงๆมันไม่ควรทำอย่างนั้น ผมพูดเลย จริงครับผมนะจากใจจริงทุกคน รูม เฮ้ยเอาไว้สัตว์ทุกคน เฮ้ยเอาไว้ ไป มิสเวนเดย์โลบคุโรบิครับผมนะสายมัดกูบอกแล้วสัตว์มันได้ไวเสียไอพี่มีแจ็คไอชิบหายกูแดบได้ทุกคนกูแดบได้ไอ้สัตว์ เอ้ยเชียร์ทำได้ไงวะ เฮ้ย ได้ไงวะทุกคนบอกแล้วคาถาผมได้จริงครับผมนะเฮ้ย ไม่ควรรั่วเลยว่ะ รวมแล้วแดบ รวมแล้วแดบเสือกแตกไอ้สัตว์ เฮ้ย <coughs> ตอนนี้โกล่าแค่แปดห้านะผู้ชมครับผมนะยิง แปดห้าครับผมนะ ไปกันต่อบาลีบาลี ฮุซ่า ไป โอ้โหอูรัชครับผมนะ โอ้สนีกิ้งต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 ี โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหนิโคโลบันไอ้สัสถ้าหากว่าแพ็คนี้ไม่ได้นะผมเลิกแรปตลอดชีวิต ถ้านี้ไม่ได้นะไม่ได้โคล่า ถ้านี้ไม่มีโคล่าแม้ตัวเดียวผมเลิกแรปตลอดชีวิต จริง ว้ายได้สัสว้าวว้าวว้าวมันยังอยากให้กูแรปอยู่ไอ้สัส เป็นไงน้องที่บอกเราของจริง ผมบอกแล้วผมเวลาผมเอาจริงจะเป็นไงทุกคนน่าจะรู้ใช่ปะ ทุกคนน่าจะรู้ใช่ไหมครับว่าเวลาผมเอาจริงเป็นไง ก็เอาง่ายๆครับตอนนี้คือเราได้โกล่าเวลเก้าสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมก็คือถ้าหากว่าผมเอาสี่ร้อยนะครับผมนะเออสี่ร้อยเศษไปแรกนี่ก็คือจะได้เวลร้อยนะครับซึ่งเท่ากับว่าตอนนี้ผมได้เวลร้อยที่เรียบร้อยแล้วก็ขอขอบคุณมากๆใจจริงนะครับผมนะที่รับดูจบเพียงแค่คุณกดไลค์ subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่เรียบร้อยแล้วเจอเจอกันครั้งหน้าครั้งนี้จากเราไปก่อนกับแป๊ะดูดแหนมแล้วก็ Fanpage PDN เกมมิ่งด้วยแล้วกันนะครับ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีสวัสดีและขอบคุณมากๆใจจริงครับสวัสดีครับ
The สูตร
ฉันเหมือนกับคนที่ตายวันที่ไม่มีเธอทำไมกูเจ็บช้ำ กูนั่งฟังเพลงรักเพลงอกหักแม่งทุกวันน้ำในตาของกูมันไหลออกมาทุกๆคำยังคิดถึงเธอตลอดเธอแม่งมุดหัวอยู่แห่งวันไหนกันกูพำเพ้อถึงเธอตลอดเวลา ช่วงชีวิตที่ได้